เข้ากลางมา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 
เข้าหมดใช่ไหม
เอาหมดหมดตามกูอย่างเดียวเข้ากลางมาช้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 า
ยิงรอนะยิงรอนะเฮ้ย
ข้างหลังข้างหลังตัว
ไปดักกลางคนนึงเฮ้ยตัดกลางมาทางนี้คนนึง
ตายกูตายตายถอยถอย
ถอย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 ชื่ออะไรตายวะ
ไอ้เหี้ยตัวกูไอ้เหี้ยเพียวลมอ่ะไอ้เหี้ยชื่ออะไรไม่รู้หน้ากากซอมบี้อ่ะ
เว้หน่อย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 
ให้หน่อยขึ้นให้หน่อยผมโดนอยู่ขึ้นให้หน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อยหมดแล้วหมดแล้วนิดหน่อย
เดินเดิน
เฮ้ยเจียมันมาทำไมวะเนี่ย
หมดหมดหมดพวกมาดิไอ้เหี้ยตายหมดตายหมดตายหมด
โอ้ยอยู่กูอยู่กูอยู่
สวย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 
สวยสวยสวยเพื่อนสวย
ไอ้เคนเตรียมสามมานี่ทุกคนมาจอเร็ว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 สาม
ไป ไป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 
วิ่งไปเราวิ่งไปเราวิ่งไป
เราเสื้อเราเสื้อเอาเตะ
เหี้ยกูติดแล้ววะ
สวย
หัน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 มา
หันหันหัน
ไปสะพาน
รับกลาง
รับดิ
ข้างหลังยังไม่
ตั้ง
หันรับดิฟอรับดิ
มึงเงียบฟังกู
ไปหมดที่เลยที่เลยที่เลย
เป็นแชมป์พวกมึงเป็นแชมป์
เอา
หมดแล้ว
เอา
เอาเลยหมดแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไม่แชมป์แล้วมาเลย
ตีเซิร์ฟเตอร์มัน
โอ้ยปิด defender ปิด defender
ไปคุยคุย